ข้าจะ ร็อกเจ้า ว้า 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 เฮ้ยเชี่ยของดี บังคับลุงเต่าเหรอ ครับ ไม่ไม่บังคับ เป็นนะ
เจอครับเจอ
ตายคนแรกซะแล้ว
เจอเจอเจอแต่แต่ไม่รู้มันเรียกว่าห้องอะไรอ่ะ
เจออะไร
ลงมาแล้วเจอ
เจออะไรวะอ๋อศพศพ
ใช่เจอศพเจอศพ
แม่ใหญ่แพตตี้ว่าไงครับแม่ใหญ่แพตตี้
เจอศพครับผู้แต่ว่าเดินลงมาไม่เจอใครเลยเจอแต่กองเขียวๆ กองแอร์แหล่อยู่ที่พื้น
สีชมพูปาดสีชมพูปาด
มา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 ผมโดนควบคุม
สีชมพูสีชมพูไม่น่าไม่น่าใช่เปล่า
น้องแพตตี้เงียบไว้เงียบไว้
แข่งแล้วปาด
น้องแพตตี้รู้แล้วพี่เป็นไรฮึบไป
เออนะ
อ่ะโอเคโอเค
ไป
โอ้โหพูดขนาดนี้
อะไรวะ
ไปไป ผมไม่ใช่ฆาตกรครับผมเป็นคนดีมากๆครับแล้วพี่ขวดก็ปลอดภัยครับเพราะว่าผม เห็นพี่ขวดอยู่ในเหตุการณ์กำลังวิ่งดุกดิกดุกดิกอยู่
แสดงว่าจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ไรเดนบอกว่าไรเดนปลอดภัยมากเลยเหรอ
ใช่ผมฝึกสิงครับ
งั้นผมขอถามไรเดนแบบ อ่าถามแค่ว่า ไรเดนอิงตามตัวละครเลยนะ ไรเดนผมสั้นหรือผมยาว
อ่าผมสั้นครับผมสั้นผมสั้น
โอเครู้เรื่องพอละ
อย่ามาถามไม่รู้เรื่อง
What the fuck แล้วเนี่ย
ผมผมยาวมากครับผมผมผมยาวมากครับผมผมยาว
รู้แค่นี้พอละโอเครู้เรื่องละมา
ใจร้ายมากเลยนะฆ่าลุงเต่าก่อนนะ
เออใช่
ไอ้ฆาตกร
เออ
ไอ้พวกชั่ว
ความเป็นไปได้ที่จะเดินไปจุดนั้นน่ะ
แม่ง
ไอ้ไม่เล็กผมเล็กครับผมพูดแค่นี้แหละ
สีน้ำพลอยเลยครับสวัสดีครับ
จริงเนี่ยเมื่อกี้
ครับสวัสดีทุกคนนะสวัสดีครับ
ฆ่าไม่เลือก
มันชั่วทุกเกม
เอา
ใครไม่ใครไม่เล็กผมเล็กนะครับพูดแค่นี้แหละครับ
งั้นคนที่ผมสงสัยก็คือแลมตันนะครับผมฝากด้วยครับ
โอ้โห ไม่ปีไม่คุย
ไปโหวตไป แล้วโหวตกูด้วยเฮ้ย
สงสารลุงเต่าจังยังไม่ได้พูดเลยตายแล้วเนี่ย
จริงที่ดิงจริงจริงดิง จริงหาลูกเซตก่อน ลูกสนิทมันจะโผล่เลยวะทุกคนมันโผล่เว็บสองปะ เว็บสองหรือเว็บสามนะ ลูกสนิทเนี่ย ทิ้งที่ดิงทิ้งที่ดิงทิ้ง wave สองหรือ wave สามวะ ผมต้องหา จะมีไหมนะเดี๋ยวเดี๋ยว wave สามเดี๋ยว wave สามเนี่ยเราเขาใช้แผนที่เอา เฮ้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  เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
น้องฮอมมีอะไรจะสารรูปไหม
พี่โดนโดนสิง
โอ้โหหนูตกใจ
เสียงแม่งไม่เสียงแม่งไม่อนุมัติเลย
พี่น้องโดนสิงจริงๆน้องทำ quest จากข้างบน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 ไหนอะ บนขวาใช่ไหมแล้วน้องลงมาปุ๊บแล้วมันก็มืดปุ๊บแล้วพี่เคก็ตายเลย
ครั้งนี้มันหลายครั้งนี้มันมีหลายเหตุการณ์มากนะครับอันดับแรกเลยครับผมเจอพี่ไรเดนโดดท่อครับผม
อ่า
ก็โดดท่อได้ครับผมเป็น engineer ด้วย
ยังไง
เออ
แล้วก็อันที่สองครับผมเจอน้องออมนะครับผมปาดสดปาดสด ปาดสดแล้วเดินหนีครับผม
แล้ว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 คือเมื่อกี้น้องออมดูเลิกลักมากอ่ะพูดตรงๆเหมือน
ไม่พี่
มีคนมามีคนมาพอดีอย่างเงี้ย
เออ
แต่ผมคิดว่าน้องออมโดนสิงจริงนะเพราะว่าเพราะว่าตอนที่น้องออมหยุดนิ่งอ่ะมันน้องออมหน้าถูกกำแพงมาหนึ่งครับผม
อ่าก็เป็นไปได้นะเพราะว่าน้องดูเลิกลักอ่ะอาจจะตกใจ
ใช่ ผมผมก็ผมผมก็เลยถอยออกมาทันทีเลยครับผม
ตะเกียผม เดินมาที่ห้องคาเฟ่เนี่ยผมเจอคน เอ เอฟ เค อยู่นะครับคุณมีอะไรสารภาพไหมครับคุณ
อ่าไอ้เบนซ์อยู่นี่เบนซ์อยู่ขวาล่าง
อันนั้นมันก่อนอันนั้นมันก่อนจะมีเหตุการณ์
เบนซ์อยู่ชิว
ผมผมนั่งกินนมบีทาเกลอยู่ครับ
เบนซ์เดินมาจาก storage
ใช่ครับแล้วแล้วตอนที่น้องออมปาดเนี่ยผมวิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่กับแพตตี้
ใช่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 
นั้นเนี่ยเหลือคนที่ไม่มีการเคลื่อนที่จะบอกว่าเป็นโอ๊ตนี่เหรอโอ๊ตเป็นมักเกิลไม่ใช่เหรอตอนนี้
อืมคราวที่แล้วมันก็บอกมันเป็นมักเกิล
ผมเป็นคนสิงน้องออม
โอ๊ตอย่างนั้นน่ะเหรอ
ผม
เฮ้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
ผมสารภาพก็ได้ครับผมสารภาพก็ได้ครับ ผมเห็นไอ้แลมตันเป็นครับ
เนาะ what the fuck
แค่นี้แหละมีแค่มีข้อมูลแค่นี้คนดูบอกให้เอาเอาเอาทำไงก็ได้ให้แลมตันออกนะครับให้ดาวผมก็เลยไม่รู้ทำไงละแม่งไม่มีโอกาสจะสืบเข้ามึงได้เลย ไอ้แลมตันเป็นครับอันนี้พูดจริง
โอ้โหโหวตกูได้สองตุ่ม
คนโหวตจริงเลยคนโหวตของคน
เฮ้ยอย่าโหวตคนดีออก
ไม่นะเคตายนะเราต้องช่วยกันสืบสิ
เปิดแมปละ มีวะ มันเกิดยังทุกคน เฮ้ยยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นสนิทเลย ยังไม่เห็นลูกสนิทเลยนี่จุดไหนวะ วิ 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 แว่ หาน้องออมก่อนหาน้อง
ที เอ็ม พี ครับคุณสังหารน้องออมทำไมครับ
อ้าวแสดงว่าน้องออมโดนสิงจริงอะเด็ก
ผมเห็น ที เอ็ม พี โดน
อยู่ในห้องไฟสามคนใช่ไหมศพอยู่ในห้องไฟใช่ไหมครับ
ใช่หนูก็อยู่
เพราะว่าพี่ขวดอยู่ห้องพยาบาลล่าสัตว์
ถ้าถ้าเอาตอนนี้นะผมค่อนข้างมั่นใจแล้วหนึ่งคนครับ ที เอ็ม พี เนี่ยทำการจัดการน้องออมไปครับคิดว่าน่าจะโดน สิงครับผมแน่นอนเพราะว่าวิ่งหนีออกจากศพ
ขออนุญาตนะครับ พี่พี่พี่ไรเดนหลอนแล้วครับผมไม่เคยทำอะไรกับน้องออมเลยครับ
คุณ ที เอ็ม พี จัดการน้องออมไปครับแล้วก็อีกคนนึงครับที่หนีออกไปจากศพเลยคุณเบนซ์ครับผมคุณเข้าห้องไฟไปแล้วคุณมุดท่อหนีไปไหนครับ
ผมเข้าห้องไฟตรงไหนผมวิ่งไปหน้าห้องกล้อง
ผมบอกแล้วว่าเขาหลอนพี่ฟังผม
เบนซ์คุณอยู่ในห้องไฟเบนซ์เป็นแน่นอนครับเบนซ์ชัวร์ครับผม
พี่เบนซ์เขาไม่ได้มุดท่อพี่ เขาเข้าไปห้องไฟจริงแต่เขากดรองเท้าครับ
ผมไม่ได้กดรองเท้าผมมีรองเท้า
ไรเดนสงสัยใครหน้า ที เอ็ม พี เหรอ
ผมสงสัยเบนซ์ครับผมเบนซ์ผมสงสัยเบนซ์กับแลมตันตอนเนี้ย
กูวิ่งกูวิ่งอยู่หน้าห้อง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
พี่วิ่งไปหน้า
What the fuck
ห้องกล้องแล้วก็ไปห้องห้องหมอแล้วก็เจอคนสามคนแต่ผมจำไม่ได้ว่าใคร
ผมผมสะกดรอยตามพวกคุณไปตั้งแต่ตรงไอ้ storage แล้วอะผมเห็นน้องออม ที เอ็ม พี แล้วก็เบนซ์ไปด้วยกันสามคนอะผมเดินสะกดรอยตาม
แล้วมาเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ยฮัลโหล
เออแลมตันนี่ผมสงสัยเฉยๆไม่มีอะไร
อยากรู้ค่ะว่าอาการคนโดนสิงเป็นยังไงอ่ะพี่
อะไรนะ
อาการคนที่โดนสิงเป็นยังไงฮะ
เขาจะบอกเขาจะบอกในในว่าสิงสิง
มันชักกระตุกชักกระตุกนิดนึง
ไม่ก็คือเราจะ control ตัวเองไม่ได้เลย
โอ้ใช่แล้วเมื่อกี้หนูโดนสิง
เดี๋ยวขอขอเช็คสุดท้ายหน่อย
อ๋อแพตตี้โดนสิง
หนูโดนสิงหนูโดนสิงพี่
โอ๊ตไปฆ่าใครมาโอ๊ต
เลยโอ๊ตเลยนะเลยโอ๊ตเลยนะโอ๊ตไอโอ๊ตไม่อยู่กับใครเลย
ผมอยู่คาเฟ่ผมอยู่คาเฟ่ผมเจอพี่เบนซ์กับพี่ขวด
เมื่อกี้แพตตี้โดนสิงเหรอฟังข้อมูล
ไม่หนูโดนสิงเมื่อกี้หนูบังคับหน้าจอไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่แพตตี้บอกโดนสิง
เราเราลองรีคอมหรือยังเราลองรีคอมหรือยัง
อ๋อเลยโอ๊ตจะตาย
ไอ้ลองลองสิงผมหน่อยดิผม
เดี๋ยวมันรีจริงนะเว้ย
ลองรีคอมหรือยังลองถ้าไม่ได้ก็ลองเดินออกนอกห้องดูจะดีขึ้น
ถ้าเราไม่ใช้ลูกซิเนี้ยลูกมันมันมันจะยังอยู่อะทุกคน มันจะยังแบบเขาเรียกนะเว็บทับมันมันมันยังอยู่ปะน่าจะอยู่ปะถ้าเรายังไม่ได้ใช้อ่ะ วิเจออีกลูกแล้วว้า ว้า ว้า ไอห้องนี้เลยห้องนี้เลย เลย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  อืม
ในที่สุด ไอ้คนชั่วมันก็เปิดเผยตัวจนได้
เฮ้ย พี่ขวด
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
คำสั่งเสียของท่าน
ไหน
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
อะไรวะน่า
โอ้เฮียไม่ได้เปิดไมค์เลยแล้วนะ
แล้วบอล
สี่ สี่ อืม อืม
ไอ้คนชั่วไอ้แล้ว
โดนพ่นน้ำแดงใส่ก่อนด้วย
เอ้ยแม่งล็อกกูใจกูยืนดูความตาย
<laughs>